สวัสดีค่ะ เช้านี้พาเพื่อนๆมาชมสวนนะคะ วันนี้จะพามาชม รูปแบบของการใช้ซุ้มแต่ละแบบกันนะคะ ตัวอย่างที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะคะ เป็นกุหลาบที่มีลักษณะทรงพุ่มสูงนะคะ สูงมากๆนะคะ คือกิ่งเขาจะยาวแบบ สูงยาวขึ้นไปแล้วก็ออกดอกที่ปลายกิ่งเท่านั้นนะคะ เนี่ย ลูกวางนะคะก็เลยได้ทำการ โน้มกิ่งเขาลงแล้วก็มัดเข้ากับซุ้มระแนงของทางฟาร์มตัวนี้นะคะ ซุ้มระแนงก็คือในคลิปนี้คือมี2ชิ้นนะคะ เอามาต่อกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราโน้มกิ่งนะคะ นี่เขาก็จะมี ตาด้านข้างของเขาที่เกิดยอดขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะ แล้วยอดนี้ก็จะเจริญต่อไปจนติดดอกนะคะ เนี่ยพอเราโน้มปุ๊บ กิ่งทำมุมกับพื้นปุ๊บ เขาก็จะเกิดยอดใหม่ออกมาจากตาด้านข้างอย่างนี้นะคะ บางตาก็กำลังจะเกิด นี่เต่งๆเห็นไหมคะ บางตาก็เกิดแล้วนะคะ นี่ลูกวางได้ กิ่งใหม่ยอดใหม่ออกมาเพียบเลยค่ะ คือโดยปกติ ต้นเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีกิ่งที่สูงยาวชะลูดขึ้นไปนะคะ สูงพอๆกันกับ ยูคาลิปตัสของลูกวางเลยนะคะ แล้วน้องก็จะไปออกดอกแค่ดอกเดียวที่ปลายยอดนะคะ ซึ่งเหมือนกับมองดูแล้วเนี่ย เหมือนกับเขาก็อาจจะแบบดอกน้อยนะคะ ไม่สวยพราว นะคะ แต่ด้วยความที่เขาเติบโตได้ดีนะคะ ก็ เสียดายเนาะ เราก็ไม่อยากแบบ ถอนเขาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องหาซุ้มมาโน้มนะคะ เพื่อให้เขาเกิดยอดเพิ่มนะคะ เนี่ย พอโน้มปุ๊บ กิ่งนี้ก็มานะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มติดดอกแล้วนะคะ เนี่ยก็คืออย่างกิ่งเนี้ยค่ะ เขายาวมากเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม มันยาวเกินซุ้มนะคะ จริงๆมันสุดแค่ตรงนี้ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะดัดเขาลงมาได้อีก เนี่ยค่ะ ลูกวางก็ดัดน้องแล้วก็ยึดไว้ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวพอเขาออกดอกออกมาแล้วนะคะ ก็จะสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยทำให้กุหลาบ พุ่มสูงใหญ่หรือกุหลาบเลื้อย กุหลาบกึ่งเลื้อย มีดอกที่ดกมากขึ้นนะคะ ก็คือการเพิ่มจำนวนยอดให้เขาเพื่อที่ยอดทุกยอดจะมีดอกติดอยู่ที่ปลายยอดนั่นเองค่ะ แบบที่1ก็คือแบบใช้ซุ้มระแนงสไตล์วินเทจของทางฟาร์มนะคะ ตัวนี้นะคะหลังจากที่โน้มแล้ว น้องก็ตอบแทนความ สุขของน้องนะคะ ด้วยการให้กระโดงใหม่กับลูกวางนะคะ นี่ลูกวางพาดู แตกกระโดงใหม่นะคะ จากเดิมที่เราตอนก่อนโน้มเนี่ยคือน้องไม่มีกระโดงเลยนะคะ ก็จะมีแต่กิ่งแก่ พวกนี้นะคะ อันนี้คือกระโดงใหม่เนาะนี่สีอ่อนๆเนี่ย หนึ่งอันนะคะอวบๆเลย อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้อีกหนึ่งอัน อันนี้เกิดก่อนสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่แต่ว่าเป็นไซส์แบบอวบๆเลยนะคะ อีกอันนึงซ่อนอยู่ด้านหลังนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่อีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้เนาะอีกอันนึง ส่วนอีกอันนึงนี่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ อวบๆเหมือนกันเลยค่ะ นี่นี่นี่ตึ้งอันนี้เดี๋ยวทีนี้นะคะ พอน้องมีกระโดงเพิ่มขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องมาเช็คว่า กิ่งไหนคือกิ่งแก่กิ่งเก่าที่เริ่มมีอายุหรือเริ่มเป็นกิ่งที่ไม่ค่อยติดดอกนะคะ เราอาจจะมาเลือกตัดทิ้งนะคะ เช่นกิ่งเนี้ยค่ะ มันมีขนาดเล็กเนี่ย เราก็ดูว่าปลายยอดเขาเนี่ยเป็นกิ่งที่สามารถเจริญต่อไปได้ไหม นี่ถ้าดูจากลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย น่าจะไม่โอเคแล้วค่ะ น่าจะเป็นกิ่งที่ถ้าติดดอกก็ติดดอกไม่สวย หรือว่าไม่สามารถติดดอกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองดูว่าถ้าเรามีกิ่งใหม่เกิดขึ้นมาทดแทนแล้วแบบนี้ เราก็สามารถตัดกิ่งเล็กๆแบบนี้ออกได้ เนี่ยเหมือนกิ่งตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเหมือนกับมันเป็นกิ่งชุดแรกที่เรามีติดต้นมานะคะ ก่อนที่จะมีกระโดง เราก็เลยต้องทำการโน้มเพื่อให้เขามีจำนวนกิ่งและใบที่มากเพื่อสร้างอาหารเนาะ แต่พอเรามีกิ่งใหม่ที่เกิดมาทดแทนแล้ว เราก็อาจจะตัดกิ่งเล็กผอมเหล่านี้ออกไปได้เนี่ย สมมุติปลายกิ่งมันเป็นยอดบอดแบบนี้ค่ะ เนาะ ยอดบอดแล้วก็กิ่งผอมนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งได้เลย เดี๋ยวลูกกวางจะมาเคลียร์เอาสองกิ่งนี้ออก นะคะ เพื่อให้พื้นที่กับน้องกระโดงกิ่งใหม่ตัวนี้ได้เติบโต แล้วก็ทำการดัดกิ่งใหม่ตัวนี้เข้ากับระแนงแทนสองกิ่งนี้แบบนี้นะคะ สำหรับ เทคนิคการปลูกกุหลาบเข้าซุ้มเนาะ เราจะเหลือไว้เฉพาะกิ่งที่มีความสมบูรณ์ แล้วก็ดัดเฉพาะกิ่งที่สมบูรณ์เข้ากันกับซุ้มหรือระแนงของเราแบบนี้นะคะ โอเค แบบที่หนึ่ง ก็คือซุ้มระแนง เดี๋ยวเราไปดูแบบที่สองกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นแบบที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นการ พันกุหลาบขึ้นกับซุ้มนกนะคะ แต่ว่าติดกันตรงนี้ก็ยังมีซุ้มระแนงอยู่นะคะ เหมือนกับแบบแรกนะคะ ก็คือตรงซุ้มระแนงเนี่ยระหว่าง เอาน้องพิงชามนะคะ โน้มกิ่งแล้วก็รัดไว้กับซุ้มนะคะ ส่วนตัวซุ้มนกเนี้ยก็คือน้องมูแรงนะคะ ซึ่งมูแรงเนี่ยก็จะเป็นกุหลาบที่มีกิ่งก้านสูงใหญ่นะคะ ทำให้ออกดอกเฉพาะปลายยอดเหมือนกัน ส่วนพิงชามเนี่ยก็จะมีลักษณะของทรงพุ่มสูงใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ออกดอกที่ปลายยอด แต่ว่าดอกก็จะเป็นดอก ลักษณะดอกเป็นพวงนะคะ แต่ว่า พอกิ่งเขายาวมากๆเนี่ย ก็คือพอออกดอกปุ๊บ เขาก็จะย้อยกิ่งโน้มกิ่งลงไป เพราะว่า น้ำหนักของดอกนะคะ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ เอาซุ้มระแนงนะคะ มาพยุงกิ่งน้องไว้นะคะ ก็คือทำการโน้ม เนี่ยค่ะ โน้มกิ่งแล้วก็รัดเข้ากับซุ้มระแนงแบบนี้นะคะ กิ่งทางขวาก็โน้มไปทางซ้ายนะคะ กิ่งทางซ้ายก็โน้มมาทางขวานะคะ น้องก็ออกดอกแต่ว่าเสียดายนะคะ โดนฝน ดอกก็ช้ำไปนะคะ นี่กิ่งที่อยู่ด้านนี้แล้วก็โน้มมาทางนี้นะคะ แล้วก็รัดไว้อย่างนี้นะคะ เขาก็ออกยอดอันนี้เป็นกิ่งที่พุ่งออกมาทางด้านหน้า แล้วก็ตัดแต่ง แล้วก็ดูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายอดสองยอดนี้เขา เติบโตยาวแล้วนะคะ ก็อาจจะดึงเขาเข้าไปรัดกับระแนงด้านในตรงนี้แบบนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้ลูกวางตั้งใจจะให้เขาเลื้อยขึ้นซุ้มโค้งด้านนี้นะคะ ก็เลยโน้มแล้วรัดเขาไว้กับซุ้มโค้งนะคะ เนี่ยเขาก็เกิดตาด้านข้าง ยอดจากตาด้านข้างขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะพันกิ่งพวกนี้นะคะ เข้ากับซุ้มโค้งด้านนี้ไปเจอกับชัวเอ็ม ฝั่งนี้นั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นมูแรงนะคะ มูแรงก็ปลูก แล้วก็พันกิ่ง ไว้ด้านนอกเข้ากันกับซุ้มนก นะคะ นี่โน้มมัดไปด้านหลัง นะคะ อันนี้ก็ มาด้านนี้นะคะ กิ่งที่อยู่ทางด้านหลังก็มัดโน้มมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ให้น้องทำมุม นะคะ ตอนนี้น้องก็กำลัง แตกยอดออกจากตาด้านข้างเยอะเลยค่ะ นี่ อันนี้คือยอดที่เกิดจากกิ่งหลักกิ่งนี้นะคะ อันนี้กิ่งหลักที่เราโน้มมัดไว้กับซุ้มเนี่ยเห็นไหมคะ ทุกๆตาบนกิ่งหลักนี่ จะเกิดยอดใหม่ขึ้นมาเต็มเลย สีใบอ่อนๆเนี่ย ใบเล็กๆนี่คือยอดใหม่หมดเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเมื่อปลายยอดเขาเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ย เขาก็จะติดดอกทุกดอก ก็จะทำให้น้องมูแรง ต้นนี้นะคะ ออกดอกดกขึ้นเนาะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ การปลูกกุหลาบเลื้อยหรือกุหลาบพุ่มสูงกึ่งเลื้อยเข้าซุ้มแบบที่2ก็คือแบบซุ้มนกนะคะ ติดกันมาก็คือ น้องชัวเอมมานูเอลค่ะ อันนี้ลูกวางปลูกเข้ากับซุ้มโค้งนะคะ มาได้ถึงประมาณครึ่งซุ้มแล้วนะคะ ซุ้มโค้งก็เป็นอีก เครื่องมือตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราปลูกกุหลาบพุ่มสูงกึ่งเลื้อย กุหลาบเลื้อย นะคะ ให้ออกดอกดกมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นกระโดงใหม่ ที่น้อง แตกออกมาในปีนี้นะคะ ลูกอานได้หลายกระโดงเพิ่มมากขึ้นมากๆเลย นี่เรามาดูตอกันไหมคะ อันนี้มี2ต้นเลยนะคะ โชเอ็ม2ต้นนี้เป็นโชเอ็มรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่ลูกอานรับเป็นไซส์ถุงขาวนะคะ มาปลูกนะคะ อายุต้นก็ น่าจะหลายปีมากๆแล้วล่ะค่ะ นี่ ปีนี้นะคะ ก็ให้กระโดงใหม่เกิดขึ้นมา อันนี้กระโดงใหม่นะคะ ขนาดใหญ่มากนะคะเนี่ย ใหญ่เท่าๆกับนิ้วมือเลยนะคะ ใบก็สวยสมบูรณ์นะคะ นี่อันนี้ฟูบ1อันนะคะ ส่วน ของต้นนี้นะคะ ให้หลายอันหน่อย อันนี้ก็อันนึง อันนี้อันนึงนะคะ นี่ก็ กระโดงใหญ่ๆอวบๆเหมือนกันเลยค่ะ นี่ โอ้โห นี่เลยนะคะ ส่วนด้านบนก็ มีอีกหลายอันนะคะ นี่ที่เกิดสูงขึ้นมาจากกิ่งนี้ ก็ใช่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนึงนะคะ อันนี้อันนึงนะคะ นี่เลย ยอดเขาก็ยาวประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ถ้าเขา แข็งแรงนะคะ แล้วก็ สูงกว่านี้สักหน่อยนะคะ ก็จะโน้มเขามัด เข้าไปกับซุ้ม นะคะ รวมกันกับกิ่ง แก่อื่นๆนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วค่ะ แต่ก็ตัดแต่งไปเพื่อให้เขาเลี้ยงต้นก่อน ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยดอกนะคะ 2ดอกนี้ก็โดนฝน ช้ำไปแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้พอเราโน้มกิ่งเขานะคะ เขาก็เกิดกิ่งน้อยจากตาด้านข้างเพิ่มได้เหมือนกันเนาะ ส่วนติดกันนี้นะคะ เป็นนาเอมะนะคะ นาเอมะระหว่างปลูกให้ขึ้นซุ้มด้านซ้าย นะคะ นี่ ก็มาได้กลางซุ้มแล้วนะคะ นาเอมาก็ถือเป็นกุหลาบพุ่มสูงกึ่งเลื้อยเหมือนกันค่ะ ดอกสีชมพูใสๆนะคะ มีกลิ่นหอมแรงนะคะ นาเอมาก็เป็นกุหลาบรุ่นแรกๆที่ลูกวางปลูกเช่นเดียวกันกับชัวเอ็มเลยค่ะ อายุต้นน่าจะพอๆกัน เนี่ยเราก็ปลูก ให้เขา พิงกับซุ้มนะคะ นี่น้องนาเอมาก็ให้กระโดงใหม่ลูกวางเหมือนกันนะ ปีนี้ขยันแตกกระโดงกันนะคะ เนี่ยเราก็เลือกไว้เฉพาะกิ่งที่สมบูรณ์แบบนี้ค่ะ เวลาปลูกกุหลาบขึ้นซุ้มนะคะ กิ่งเล็กผอมหรือเล็กกว่าปากกา หรือปลายกิ่งยอดบอดอะไรเงี้ย เราจะตัดทิ้งทั้งหมดเลย เหลือไว้เฉพาะกิ่งที่สมบูรณ์แบบนี้ แล้วเราก็พันเขาขึ้นกับซุ้มแบบนี้นะคะ มัดเป็นระยะระยะด้วยลวดมัดกิ่งนะคะ พอถึงจุดที่โน้มกิ่งเราก็โน้มรัดไปกับซุ้มเพื่อให้กิ่งเขาทำมุมกับพื้น นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งย่อยออกมา แล้วก็ออกดอกให้เราดกมากขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ นี่อันนี้แอบเห็น ชัวเอ็มอีกต้นหนึ่ง ออกกระโดงเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ต้นนี้ก็ให้กระโดงใหม่เหมือนกันค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นน้องที่รับมาทีหลังนะคะ เนี่ยดูจากขนาดต้นก็แตกต่างกัน แต่เขาก็ ค่อยๆเติบโต ให้ทันพี่นะคะ ตรงนี้ลงไว้3ต้น 2ต้นนี้ให้ขึ้นซุ้มด้านโน้น ต้นนี้ให้ขึ้นกับ นาเอมะนะคะ นี่ค่ะ ติดกันเป็นคูลิ่งนะคะ สมุนไพรฝรั่ง หอมมากนะคะ อันนี้เป็นโรสแมรี่ที่ปักชำตัดแต่งแล้วปักชำทิ้งไว้ค่ะ เขาก็เกิดขึ้นมาเป็นต้นใหญ่ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ตัวอย่างนะคะของการปลูกกุหลาบนะคะ เข้าซุ้มทั้ง3แบบที่ทางฟาร์มได้เคยแนะนำไปในเพจนะคะ วันนี้พามาดูตัวอย่างจริงนะคะ แล้วก็พูดคุยกันเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไง วันนี้นะคะลูกกวางขอตัวไปดูแล น้องๆนะคะก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ก็ว่าจะฉีดพ่นเชื้อราคุมไว้สักหน่อยค่ะวันนี้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ